ไปดูภาพปฏิบัติการนะคะในการปิดล้อมจับกลุ่มเสือวอลานข่อยค่ะเขาก่อคดีมาอย่างโชคโชนเลยนะคะสำหรับภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นี่เป็นช่วงของการปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการพิเศษภาค 9 ส่วนที่กำลังกับชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงไปปิดล้อมจับกลุ่มนายวินัยอายุ 28 ปี หรือว่าฉายาของเขาเสือวอลานข่อยบนขนำในป่าสวนยางเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าในพื้นที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงคือเขาเนี่ยมีหมายจับติดตัว3หมายทั้งคดียาเสพติดพยายามฆ่าและกักขังหน่วงเหนี่ยวชุดจับกุมเนี่ยแฝงตัวอยู่เป็นสัปดาห์นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยพอจะไปปิดล้อมจับกุมหลายครั้งหนีได้ตลอดเลยเพราะมีผู้กว้างขวางในพื้นที่คอยส่งข่าวให้กับเสือวอลานข่อยเขาก็จะไหวตัวขี่รถจักรยานยนต์หนีไปได้แม้กระทั่งครั้งนี้ก็เลยหนีมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมาอยู่บนเขาแต่ชุดจับกลุ่มไม่ลดละความพยายามวางแผนแกล้งทำทีว่าถอนแล้วเราถอนกำลังแล้วแต่ถอนไม่หมดค่ะได้ส่งสายลับแฝงตัวอยู่ในพื้นที่แล้วก็ใช้กล้องอินฟราเรดเนี่ยส่องดูความเคลื่อนไหวจนกระทั่งเห็นผู้ต้องหาเดินออกมาจากขนำก็เลยนี่แหละค่ะดักซุ่มและจับกลุ่มได้สำเร็จจากนั้นคุมตัวผู้ต้องหานะคะไปค้นอาวุธที่ขนำก็ไปเจอปืนพกสั้นและปืนยาวรวม2กระบอกกระสุนนี่เพียบเลยนำตัวส่งโรงพักสภ.ป่าพยอม จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยถ้าย้อนไป 15 พฤษภาคมเสือวอเขาเคยไปอุ้มอดีตภรรยาที่แยกทางกันมา 5 ปีทำให้แม่ของภรรยากลัวค่ะไปแจ้งความไว้ที่สภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชปรากฏว่าผู้ก่อเหตุโทรข่มขู่บอกให้ถอนแจ้งความถ้าไม่ถอนแจ้งความจะฆ่าอดีตภรรยาหลังจากนั้น 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาอดีตภรรยาแอบหนีออกจากบ้านพร้อมกับลูกสาวได้สำเร็จแต่ไม่วายเสือวอยังขู่ฆ่าบอกคราวนี้จะฆ่ายกครัวทำให้ครอบครัวกลัวสุดขีดถึงขั้นเด็กๆยังไม่กล้าไปโรงเรียนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวไม่ใช่วันดีคืนดีเสือวอจะกลับมาฆ่ายกครัวตามที่ขู่อาฆาตไว้สุดท้ายนะคะถูกรวบตัวได้สำเร็จชาวบ้านแถวนั้นรวมไปถึงครอบครัวบอกดีใจมากเพราะถ้ายังไม่ได้ตัวก็ต้องอยู่อย่างหวาดผวาต่อไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ